พอเริ่มคิดมากจะพูดน้อย พอเริ่มคิดน้อยจะพูดมาก พอเริ่มคิดยากจะพูดงง พอเริ่มปลงสิบ่พูดอิหยังเลย พี่น้องเคยได้ยินคำคมนี้บ่ครับ กลับมาคิดเบิ่งว่าเป็นคือความเพิ่นเว้า แม่นแท้แฮ่งเฒ่าแฮ่งเริ่มปลง จุดประสงค์ในมื้อนี้บ่แม่นว่าสิมาเว้าคำคมให้พี่น้องฟังดอกครับ ผมเล่นโทรศัพท์เคลียร์ไปเคลียร์มาผัดว่าเจอ อ่านเบิ่งแล้วมันคือก็เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง คือจั่งที่พี่น้องเห็นนี่คือเห็ดถ่านเด้อครับ กลับมาจากโรงเรียนเห็นชาวบ้านเก็บมาขาย ก็เลยว่าเอาไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน ตอนได้มาแรกๆ ทำทรงห้าว แต่บ่จักคราวปวดหลัง โอ้ย นั่งล้างแบบโดน ม่วนแต่ตอนเก็บครับพี่น้อง ตอนล้างนี่ผมบ่มักเลย พี่น้องเคยกินบ่ครับเห็ดชนิดนี้ อีกหนึ่งวิธีเอาไปนึ่งจิ้มแจ่วหรือกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ แต่มื้อนี้ผมสิแกงแบบลาวๆ ใส่ผักอีตู่กับผักขา สำหรับเห็ดป่าเบิ่งให้ดีก่อนเด้อครับพี่น้องค่อยกิน ได้ยินข่าวซุปีเลยครับสำหรับเห็ดพิษกับชาวบ้าน ผมย้านเห็ดชนิดใดบ่เคยกินบ่เสี่ยง หลีกเลี่ยงเห็ดที่บ่คุ้นเคย ย้านว่าเป็นเห็ดพิษ บางชนิดก็คือกันคักขนาด แม่นคักแท้ก็คือเห็ดระโงกเด้อครับพี่น้อง มองดีๆ เด้อครับ เห็ดระโงกกับเห็ดระงากคือกันแฮง ส่วนแกงเห็ดถ่านมื้อนี้ขาดบ่ได้นั่นคือผักติ้ว สิซ่อยให้แกงมีรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อม ผักอีตู่หอมๆ พร้อมผักขาใส่ลงไป แกงหม้อแบบใหญ่ ผู้ใดอยู่ใกล้มากินเป็นหมู่แหน่เด้อครับ กับข้าวมื้อนี้มีแค่แกงเห็ดนี่แหละครับพี่น้อง มองเบิ่งเห็ดถ่านครับพี่น้อง แฮ่งแกงโดนแฮ่งดำคือถ่าน ย้านว่าบ่นัวขอซิมเบิ่งอีกเทื่อที่สอง สุดยอดแล้วครับพี่น้อง แซ่บแฮงครับผม ต้มแบบโดนเด้อครับพี่น้อง ผมย้านว่าบ่สุก ก่อนสิไปคลุกแจ่วป่นคนเอามาจ้ำ ส่ำนั้นก็แซ่บแล้วครับ เมนูบ้านๆ แกงเห็ดถ่านของผม ดมกลิ่นผักขาแล้วท้องฮ้องขึ้นมาเลยครับพี่น้อง มาเด้อครับ บัดนี้มากินข้าวนำกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อน มากินแกงเห็ดถ่านนำกันเด้อครับ แกงใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย แซ่บแฮง รสชาติที่ถูกใจ คนแจ่วมาจ้ำนำครับนี่ แจ่วพริกป่น จ้ำกินกับแกงเห็ด ครับ ท้องฮ้อง กินข้าวเดิกหลาย แกงใส่ผักขาครับ ครับ เห็ดถ่านครับ สมกับอยากอยู่ ฮ้อน แซ่บ